สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชม 1 คันนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคันนี้ TOYOTA SPORT RIDER นะครับรถปี 2001 เกียร์กระปุกนะครับเกียร์ธรรมดา ลองมาชมกันดูว่าสภาพเดิมๆ จะเป็นอย่างไรนะครับ2คันแรกที่เคยนำเสนอไปหรือก่อนหน้านี้ส่วนมากจะเป็นการนำเสนอรถที่เปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะครับลองมาชมรถเดิมๆที่ไม่เปลี่ยนเครื่องบ้างว่าจะเป็นสภาพไหนและสวยขนาดไหนนะครับคันนี้เปิดขายอยู่ที่ 158,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจทดลองขับได้นะครับรถอยู่ที่สามพรานนะครับสภาพเนียนกริบเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นนะครับของแต่งอะไหล่ตรงรุ่นทุกอย่างเลยนะครับถ้าชอบสนใจนะครับลองไปชมดูได้เลยนะครับรถวิ่งน้อยมากๆประมาณ 200,000 นะครับตัวนี้เป็นปี 2001 นะครับลองชมดูก่อนเลยนะครับจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับในสภาพแบบนี้ราคานี้นะครับเจรจาต่อรองทดลองขับกับเจ้าของเขาได้เลยนะครับนี่นะครับสภาพภายในก็ยังดูดีเนียนอยู่ทุกจุดนะครับสมบูรณ์มากๆเลยถ้าใครชอบแนวนี้นะครับได้คันนี้ไปก็คุ้มเหมือนกันแหละครับเป็นรถ7ที่นั่งรถอเนกประสงค์รถครอบครัวเป็นให้ได้ทุกอย่างนะครับจะเที่ยวจะทำงานจะใช้ในครัวเรือนใช้ได้หมดครับลองชมดูก่อนนะครับจะสวยถูกใจหรือเปล่าสำหรับใครที่มีงบถึงนะครับลองเจรจาสอบถามกันดูได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ค่อยมีความรู้อยาก ศึกษาก็เข้าไปศึกษาได้ใน Sport Rider ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับหรือใน YouTube มีคนรีวิวนะครับลองไปเช็คข้อดีข้อด้อยข้อเด่นได้เลยนะครับนี่นะครับสภาพนี้ กิฟเลยนะครับใครได้ใครหาอยู่นะครับคุ้มมากๆนะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับถ้าชอบโทรเจรจาสอบถามทดลองขับจ่ายเงินขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับหวังไว้อย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้รถสวยๆและรถสมบูรณ์สมบูรณ์ไว้ใช้นะครับสวัสดีครับ